สวัสดีครับผมนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Sinister Edge กันนะครับผมไม่พูดมากแต่เพลงแล้วไปลุยกันเลยกันนะครับผม Let's go กับเฮียเขาจะไปบีโอเยกดข้ามแม่งเลยไม่ต้องรอมากทำเพลงอะไรเลยกันนะครับผม Let's go everybody come here เขาจะเบบีโอเย นี่มันคฤหาสน์ชัดๆบวกเย้ยคฤหาสน์ใหญ่มโหฬาร มีอ่างน้ำด้วย อ่าต้องการถังเอ้ย ตรงนี้มีรูปรูปอะไรเหรอแม่รูปพ่อ อืม สมันเป็นครอบครัวที่ น่ารักดูสังสรรค์ดีครับผม ตรงนี้มีอะไรเหรออือฮึมาดูหน่อย ตรงนี้ต้องการ ท่อเหล็กเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นคืออะไร เฮ้ยกุญแจหรือเปล่าวะ ใช่เลยกุญแจ อืมกุญแจอยู่ในนั้น แต่เราต้อง ขึ้นเอาไป ไขประตูบานนี้แน่นอน นี่ไง มันต้องการกุญแจ This is a กุญแจเว้ย อืม ฟ้าผ่าดังเปี้ยง โบโรเปียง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 ปังปังปุ้ง แหมเปิดได้ด้วย โอ้ยเช ในนี้มี ลูกแม่ลูกอ้าวแล้วพ่อหายไปไหนล่ะอืมไม่รู้เหมือนกันแน่ๆโอเค ในนี้มีถังครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็ออกไปกันเลยครับผม ตัวอะไรวะน่ะหืม เหมือนกับมันจะมาบอกว่าที่นี่คือที่ของข้า ออกไปซะอย่าเข้ามาอีกไม่งั้นข้าจะจับเจ้าเซ็ตหย่อสู่หม้อสองห่อสี่ห่อใส่ไข่ทุยอะไรกูบุดิโอเคครับได้ท่อเหล็กมาแล้ว แล้วก็เอาไปตรงโน้นเลยครับผม แอเลสเกอร์ ไอสัตว์กูตกใจกับฟ้าผ่าเลยส้นตีน แน่ เฮ้ยงัดแงะ มึงมึงงงงแงะงอ โอเคเปิดเรียบร้อย นี่ไงกุญแจ กุญแจรูปหัวใจ บอกรักกี่ครั้งเขาก็ยังไม่บอกว่าเลิก อีจาร้องเฉย ตรงนี้หลุมศพของใครนี่ ไอ้สัตว์ โอเคกูรีบไปดีกว่าไอ้สัตว์กูตกใจกับฟ้าผ่าบ่อยมาก อะไรนี่ ช่างแมง Go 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 Let's check the everybody โอเค อืม ปีศาจเขาควายบัฟฟาโล โอ้ ข้างในเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวนี้ อือหือ บรรยากาศ ชวนเงียบขรึมจริง โอเค ไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ล็อกแฮะ เอ๊เนาะ ล็อก what the hell อุ้ย หือ มึงมาอยู่ มึงเป็นตุ๊กแกได้ไงวะ ไอ้นี่ บังอาจ ปฏิโท อืม เดี๋ยวเถอะ ตรงนี้ต้องการกุญแจ โอเค ตรงนี้ต้องการค้อนเอามาทุบไห อืม ในไหน่าจะมีกุญแจซ่อนอยู่ อันนี้ไม่รู้ ว่าล็อกทำไม เพื่ออะไร ทำไมกันเนาะใครมาเล่นประตูนี่ บัดนี้เปิดได้เปล่า เปิดได้ด้วยครับผม อะเดมีหัวม้า สองหัว ทำไมวะ ใครมาเล่นประตู เฮ้ย เออ อ๋อ ได้ค้อน อ๋อ ผมได้ค้อนจากตรงนี้ครับ มึงหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่หยุดแฮะ โอเค ได้ค้อนมาละ เอาไปทุบ ทุบแล้วก็ได้กุญแจ เฮ้ย กุญแจก็ต้องไปห้องนี้ดิ ห้องที่เรามา เว็บแรกเอาไม่ใช่ หรือว่าห้องนี้วะ ไม่ใช่ เฮ้ยก็ตกใจกับไอ้ตรงนี้แหละ แม่ง แอบ แอบส่องแบบ อย่างตุ๊กแก ไอ้บ้า เฮ้ย ตรงนี้ล่ะ กุญแจใช้ตรงนี้ไม่ได้ กุญแจใช้ประตูบานนี้ไม่ได้ แล้วใครมันเล่นประตูเนี่ย เดี๋ยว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  ไม่ได้ ว่าห้องนั้นวะ เก้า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  น่าจะห้องนี้แหละอือหือ ได้ด้วยว้าย เออเฮ้อ มึงยืนรอเลยนะไอ้ส้นตีน อะไรครับเนี่ย What the heck โอ้โห ยังสวยนะเนี่ย เฮ้ย รูปอะไรเอ่ย เฮ้ย ไอ้ปีศาจตัวเมื่อกี้นี่หว่าที่มันยืนรอตรงหน้าประตู ไอ้นี่ นิสัยไม่ดี นี่คืออะไรนี่ ว้าว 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 อันนี้ต้องการรูปดาวแฮะ สัญลักษณ์รูปดาวเข้ามาในห้องแล้ว ไม่มีอะไรครับผม หืม ตรงนั้นคืออะไรตับไตไส้พุง เอ๊ะตอนนี้ หัวม้าสองหัวอ๋อ โอเค ไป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  หัวม้าสองหัวทำไง เอาหน้าจอโทรศัพท์เอิบ เอิบเอิบเออ เอียงซ้ายหรือเปล่าอ๋ออ๋อคือต้องเอียงครับผม เอียงเข้าไป โอเค อีกหัวหนึ่งเอียงเข้ามา เอียงเข้ามา แล้วมันก็ปลดล็อกตรงนั้นใช่ไหม เท่าที่เข้าใจนะจ๊ะนายจ๋า โอ้เย เออ แล้วก็ได้อะไรมา กุญแจ นะกุญแจเอาไปห้องไหนเอ่ย ที่มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์กุญแจก็ ห้องนั้นสิท่า เปิดซะไอประตูหน้าทุเรศทุย <laughs> อืม สามห้องนี้มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไขควงอ่ะเออมันก็ต้องห้อง นี้แหละเนาะ ห้องนี้แหละ ชัวร์ปั๊บ โอเค แน่ได้ด้วย มีอะไรหรือเปล่าในนี้ แก้วตก What the hell หลอน ประตูบานนั้นเปิดใช่ไหม มันมืดอย่างกับเตื้อเตือ ต้องไปดูใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ โอเคเปิดจริงๆด้วย <laughs> เฮ้ยคิดว่าจะมีอะไรสักอย่าง ห้องโอ้ห้องน้ำอือหือ สงสงสัยว่าคงมีฆาตกรรม เกิดขึ้นในห้องน้ำนี้แน่นอนเอเด อ๋อตรงใต้ ซิง ซิงล้างมือมีของบางอย่าง โอเค โอ้ตรงนี้ต้องการกุญแจครับผม ห้องนี้ต้องการกุญแจ จี้แจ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 เฮ้ยสัตว์เอ้ย เมื่อกี้กูจำได้ว่ายังไม่มีเลยแต่ตอนนี้มีตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ผมได้อันนั้นมา มันก็เป็นลูกตาของปลาหมึกอ่ะเออ งั้นเราเอาไปใส่ให้มันกันเลยกันนะครับผม สวัสดีเจ้าลูกลูกลูกตาปลาหมึก เสียงบรรยากาศเปลี่ยนไปแฮะ โอ้ชิเฮ้ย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  ใครมันมาเล่นประตู ใครมาเล่นประตู Let's get out of it โอ้โห Hell no ยังต้องไปหาต้นตอว่าเธอถึงประตูเปิดปิดเปิดปิดได้ แล้วมันก็หยุด เพื่ออะไรวะนี่ ไอ้ผีตัวนี้มัน กวนส้นตีนจริงๆ แล้วไงต่อนี่ What the heck โอ้รีบมาต่อฟาเกอร์ อือฮึ ลองไปห้องที่ นี่ดิ ยังไม่ปลดล็อก เนี่ยมันเป็นรูปไขควงทำไง ห้องนี้ก็มาแล้ว แต่ว่าลองไป ข้างบน อันนี้ดิ เอ้ยปลดได้เฉยโอเค ปลดล็อกแล้วที่ห้า นี่รูปอะไร เดี๋ยวนะ มึงกิน แม่เข้าไปเหรอโอ้โห ชัดเจนไอสัตว์มันอยู่ด้านหลังกู เออเฮ้อ ไอ้ดิชอบเข้าข้างหลังก็ไม่บอก <laughs> ไอ้ผีหน้าบัฟฟาโล เบงเอส เป็นไงต่อละนี้ เข้ามาแล้ว เอเด มันกูได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง มาจากห้องนี้ เสียงนาฬิกา เฮ้ยกุญแจ This is a กุญแจ เอาไปเปิดห้องไหนนี่ อืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แล้วนาฬิกานี้ เมื่อไหร่มันจะหยุดนี่ เย้ย อะไรอ่ะ อ่าไม่รู้ครับผม อืม โอเค คงไม่มีอะไรหรอกนะ กุญแจห้องนี้น่าจะ โอเคมันปลดล็อกละ ปลดล็อกห้องไหนสักห้องหนึ่งอะ หรือว่า ห้องนี้เว นั่นไงกูว่าแล้วเชียว ห้องนี้เปิดได้เปล่า เปิดยังไม่ได้ มันก็ห้องนี้ โอ้โหรูปโลก หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว ติ้วก็ยังไม่หยุด โอเคหยุดละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ในตู้มีอะไรหรือเปล่านี่ ฮัลโหลมาซับกาย ไม่มีอะไร ไอ้ตรงกลางนั่นคืออะไรอ่ะ ไอ้อ๋อ ให้เอากุญแจมาใส่ตรงนี้ อือหือ ว้าว What the heck เด้อ เอ เอ โอเค ตรงนี้เหมือนกับเป็นห้องลับอะไรสักห้องหนึ่งอ่ะ เออ แล้วรูปนี้ล่ะ เอา บอกแล้วว่า ว้าว เปิดแล้ว อ๋อ เป็นห้องลับอะไรสักอย่าง แล้วก็ยังไม่ได้เปิดให้ เห็นอะไรสักอย่างเตื้อโอเค ก็ต้อง ต่อไปหาไขควงครับผม ไข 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 ไขซื้อ ไข จุด ทำอะไรอยู่น่ะ What the heck ดอ ตอนที่ผมเงียบอยู่เมื่อกี้ ผมกำลังใช้สมาธิอยู่ว่า มันคือเสียงอะไรกันอยู่กันแน่นะครับผม <laughs> เพื่ออะไรวะ เสียงมันมาจากห้องครัว แป๊บไปดูก่อนนะครับผม เผื่ออาจจะมีอะไรบางอย่างก็อาจเป็นได้ ฮะแน่ มีคนมาต้มน้ำร้อนด้วย เฮ้ยเจอไขควงละ จงหยุด นี่คือวิชาอาคม จงจำไว้เป็นบทเรียน แฮ่ส้นตีนเลยกูนี่ <laughs> ว่าแต่เทคดอ เออ เออ ขอตัวด้วยครับ ที่เสียมารยาท เพิ่งจะกินข้าวมาครับ มันก็เลย เออ ครับผม ขอโทษด้วยครับ โอเค อืม แฮกหนา แฮกหนาว่าแต่เก๊ก ได้ไขควงมาแล้วก็ เอามาไขตรงนี้เลย นี่พอดีเป๊ะ อ่าไขแล้วครับผม อืม อะไรอ่ะ เอ๊ะ ลองเอียง เอียงไปเลย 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 งง ตอนนี้ยังงงอยู่ ว่ามันคืออะไร อ้าว ผิด ติดติดนี่คือผิดแน่นอน อะไร เฮ้ยหรือว่าตุ๊กตานี้คือคำตอบวะ ไง เป็นสีอยู่ สีแดงสีฟ้าสีฟ้าสีเขียว โอเคสีแดงสีฟ้าสีเขียว ครับผมสีแดงสีฟ้าสีเขียว สีแดง ข้ามไป สีฟ้า สีฟ้า สีเขียว อาจจะเฮ้ย ถูกเฉยตกใจหมดอือหือ เกิดไฟฟ้า ระเบิดตุ้มตามและบาร์นี้มันก็เปิดขึ้นครับผม อ๋อนี่น่าจะเป็นห้องวิจัยอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับ อือหือ เอ้ยในนี้มีอะไรเปล่า ดูหน่อย มีเออโอเคจำได้แล้วว่าอันนี้อยู่ไหน เออมึงมาแบบนี้กูก็นึกว่าตัวเหี้ยอะไรสักอย่าง อืมมึงมา jump scare กูแบบนี้กูไม่ไม่กลัวหรอกกูเห็นมึงแหละ มึงยัง มึงยังไม่ไปอีกเออเฮ้อคิดว่ากูจะกลัวมึงเลย เออเฮ้ย ผีแม่ง jump scare ช้า <laughs> และใครมัน และใครมันมาปีน เพดานเล่นเนี่ยอือหือ เฮ้ยกำแพงดีพูดผิด <laughs> โอเคครับผม เอา เอาสัญลักษณ์รูปดาวนี้ไป ที่ห้อง ที่เราเอ่ออะไรนะ ห้องหัวปลาหมึกแล้วกันโอเค เรียกอย่างนี้แหละง่ายดี Let's go baby โอเค เย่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  โอเค ครับผม ได้อะไรได้กุญแจ กุญแจ อืมกุญแจห้องไหนนี่ เอ๊ะมีห้องหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปนี่หว่า เออใช่ห้องนี้หรือเปล่าวะ เดานะ เฮ้ยห้องครัวประตูทางนั้น เอ้ยยังไม่ได้เช็คเลย เออลืมไปเลย ห้องครัวตรงประตูทางตู้ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย แฮกต่อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวค่อยไป แป๊บแป๊บแป๊บ ตอนนี้ยังสงสัยอยู่ อ่ายังสงสัยกับห้อง เอ๊ะ ห้องนี้มันก็ห้องเมื่อกี้ดีกว่า <laughs> เฮ้ มัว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  ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เออใช่ห้องนี้แหละ ยังไม่ได้มาเลย อ่านี่ไงว่าแล้ว ห้องนี้แหละที่เรายังไม่ได้มา เฮ้ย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 เสียงบ้าอะไร อ๋อไอ้ตุ๊กตาตัวเมื่อกี้นี่หว่าอือหือ มาหลอกกันได้ปะโถเอ้ย คิดว่ากูจะกลัวเหรอ ไม่น่ากลัวเลย อืมเพลงเพราะจังเลย โอ้ดีเชด ฟังเพลินดี เมื่อกี้จำได้เข้ามาว่าเจ้าม้านี่มันดิ้นอยู่นี่นะ เฮ้ยเสียงเสียง เดี๋ยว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  เฮียอะไรเนี่ยโอ้โหขนลุกเลยอืม What the heck รูปอะไรนี่ ดูหน่อย อ๋อมันเอาเด็กไปหืมไอ้ผีนิสัยไม่ดี อะไรดิ อ่าไม่รู้ครับผม <laughs> โอเค Let's go ไปห้องสุดท้ายกันเลยครับผมห้องที่เราเปิดค้างไว้ เฮ้ย เออเออ อือหืออือหือ ไอเสียงแบบนี้มันน่าจะมีคำตอบ จงปรากฏออกมาไอ้ผีหน้าส้นประจวบ โอเคคงไม่อยู่แล้วมั้ง ไม่อยู่ โอเค เอ้ห้องใต้ดิน แฮก What the heck เฮ้ยมีเลขรหัส หรือว่า เลือดที่เป็นเลขรหัสนั้นก็ มันกิ้งมาจากไหนวะ วาย วายแต่เหตุแล้วค่ะ เงเนาะ เลือดที่เป็น ภาษาอังกฤษนั้นน่าจะเป็นเลข ลองเลข เลขหนึ่งเออ ผมก็ ไม่รู้ว่า มีเลขอะไรบ้างอึ๊บอ่าเท่าที่รู้นะ ภาษาอังกฤษก็ ไม่ค่อยจะเก่งซะด้วย อืม ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยเนาะ เอ่อ ใช่หรือเปล่าวะ ในห้องตุ๊กตาที่มันเป็นสีนั้นก็เป็น อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ห้า สอง แป๊บเปโปปาปาเปโปเดดีดอทดู โอเคประมาณนี้ ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ เลขไหนมาก่อนวะ ภาษาอังกฤษซะด้วยกูก็ไม่ค่อยรู้อ่ะ แป๊บนึงนะครับขอนึกก่อน นึกตั้งนานก็ยังนึกไม่ออก <laughs> เอ ต้องมาแปลแล้วเนอะกู โอเค เฮ้ย มั่วนะเนี่ย เดินตรงไปดิเผื่อจะเจออะไรบางอย่าง เสียวอยู่เหมือนกันนะนี่ ฮัลโหลเอื้อ อะไรอ่ะ จู่ๆก็สลบไป แล้วก็โดนลาก ว่าเตอะ เอ๋ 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 อย่าบอกนะว่า จบแล้ว เออ เอ้ย จบแล้วจ้า โอ้โหคิดว่าจะ ไปเดินเยียวยาแล้วก็ไปเจอคำตอบว่าเด็กอยู่ไหน ไซไหนได้ ไอพีนั้นเข้ามาด้านหลังแล้วก็ ตุยท้องเราแล้วก็ตุย เสียง โอ้โห The End งงโอเค The End งงครับผม <laughs> ไอผีบ้า โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือว่าไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับขอแค่กดติดตามผมก็ดีใจแล้ว See you again นะครับกูไม่รู้บ๊ายบายครับผม ฮะ ไอผีนี่ มันใจเกเร
Huh?